ศิลปะการทำเล็บเนี่ยถือเป็นของคู่กันกับสาวๆมานานแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเรียบหรูหรือแบบมีลูกเล่นสะดุดตา และที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ดารานักร้องหลายคนก็หลงใหลเสน่ห์ของการทำเล็บเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครเลย ยิ่งคนนิยมทำเยอะเท่าไหร่ ร้านทำเล็บก็เยอะเช่นกันทำให้ช่างเนี่ยนะคะ ต้องฝึกฝีมือให้เก่ง เพื่อที่จะได้แข่งขันกับร้านอื่นๆได้ ดังนั้นนะคะ ถ้าคิดจะทำเล็บเนี่ยไว้ใจประเทศญี่ปุ่นได้เลยล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณมากิเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวให้คุณมากิช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อมากิโกะค่ะ
คุณมากิคะทางร้านคุณมากิเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วคะแล้วก็มีความเป็นมาเป็นไปยังไงบ้างคะ
8ปีที่แล้ว ดิฉันมาเมืองไทยครั้งแรกค่ะแล้วก็รู้สึกว่า ชอบเมืองไทยค่ะ
อ่า
อืม แล้วคิดว่า อยากอยู่เมืองไทยค่ะ
อ๋ออยากอยู่เมืองไทย
อืมอืม ที่ทำงาน ทำที่อะไรนะ
อ๋อจะทำงานอะไรด
ใช่อะไรดีนะแล้วก็คิดว่า
ี
ทำงานที่บริษัทไม่อยากค่ะ
อ๋อไม่ชอบทำงานบริษัทด้วย
ใช่อืมแล้วดิฉันชอบ ร้านเล็บมือค่ะเล็บ
อ๋อชอบทำเล็บอยู่แล้ว
ชอบทำเล็บมือค่ะอืม แล้วก็เลยคิดว่า เบิ้งร้านเล็บมือดีกว่าค่ะ
เห็นคุณมากิบอกนะคะว่าอยากอยู่เมืองไทยเลยถามคุณมากินิดนึงค่ะว่าคุณมากิเนี่ยชอบอะไรในเมืองไทยคะ
อืม ชอบคนไทยนะใจดีค่ะ
อืมคนไทยใจดี
ใช่แล้วก็ อาหารไทย
อาหารไทยนะ
อืม ชอบค่ะ
และอย่างนี้เนี่ยร้านทำเล็บของคุณมากิเนี่ยพิเศษกว่าร้านทำเล็บอื่นๆยังไงคะ
พิเศษเป็น Power Stone Nail ค่ะ
อื ม
Power Stone Nail อันนี้
อา
เหมือน่กันค่ะ
อ๋อทางร้านทำเล็บของคุณมากิเนี่ยนะคะเขาจะใช้
อืม อืม
stone นะคะหรือว่าหินเนี่ยที่มันให้พลังงานกับเราเนี่ยในการตกแต่งเล็บ
อืม อืม so เวลามี
อืม
Power Stone Nail ใจเย็นๆ
อ่า
อืมแล้วก็ ใจดี
ค่ะ
อืม
อืมเพราะว่าหินเนี่ยนะคะมันจะส่งผลให้เราเนี่ยเป็นคนใจเย็นใช่ไหมคะมีความมั่น่ใจขึ้นอยู่กับหินชนิดไหนที่เราเลือกใช้นั่นเองคุณมากิเนี่ยทำเล็บมานานมากๆมีประสบการณ์มากมายเลยนะคะอย่างนี้เนี่ยมีผลงานไหนที่ภูมิใจที่สุดไหมคะ
อืมใช อืม อืม ใช่ อืม character nail
อ่า
character
character nail
อืม ดิสนีย์
อ่า
แล้ว Minions
อย่างนี้เนี่ยนะคะอยากให้คุณมากิเนี่ยแนะนำนิดนึงว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขามีวิธีการดูแลเล็บหรือว่ามือยังไงให้สวยตลอดเวลาคะ
อืมธรรมดาทา oil
อ๋อทา oil อ่า
and cream อืม แล้วก็เวลาพิเศษ มาคี ทำ hydrogen water
อ่า
ใช่สตา15นาทีเพื่อทำให้ เปรี้ยวสีขาว
อย่างนี้เนี่ยอยากให้คุณมากิช่วยแนะนำลายเล็บให้ทิชาบ้างได้ไหมคะว่าควรจะทำลายเล็บแบบไหนดี
อืม ดิฉันคิดว่าลายเล็บทะเล
ทะเล
ทะเลใช่
อ๋อ เดี๋ยวเราจะทำลายเล็บทะเลกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะ
อืม
summer แล้วถูกไหมคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าคุณมากิเนี่ยจะยกทะเลมาอยู่ในเล็บทิชาได้จริงๆหรือเปล่า
อืมอืมอืม อืม
ไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเล็บของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ เห็นต้องอยากมาทำแน่ๆเลย อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้คุณมากิฝากถึงท่านผู้ชมหน่อยค่ะเผื่อใครอยากมา
โอเคค่ะ ที่นี่ ลายเล็บมือสวยสวยแล้วก็น่ารักมากๆค่ะก็ช่วยมาที่นี่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> สำหรับใครที่อยากทำเล็บนะคะ ก็อย่าลืมนึกถึง Nailroom Aerial นะคะ แล้วเจอกันค่ะ